สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องผู้เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL มื้อนี้ ยังบ่ทันได้ฮอดอันสตูอยู่ดอกพี่น้อง มันคือว่าล่ะ กล้องเขาน้อยขาแม่ ไปแล้วก็สิไปทากินข้าวอยู่หั่นบ่ไหว คือเดี๋ยวนี้ท้องมันหิว ก็เลยพากันจอดกินข้าว ก็มีทีมงานที่มานำกัน รถยายจื้นก็มีแม่ใหญ่แหลม แม่นุ้ย แล้วก็พ่อใหญ่งง
สวัสดีค่ะ
สี่คน
ถ่าย ถ่าย ถ่ายจะคลิปผม เอาไปอัดมื้อคืนนี่ เขาลงไป เอาถ่ายมื้อคืนนี่ไหม ถ่าย
พ่องง พ่อใหญ่งง หวัดดีนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนค่ะ
จ้า
คือๆ เนาะ
เฮ็ดคือเนาะ เสียงก็คือ มื้อเช้าก็ได้คลิปหนึ่งกับเพิ่น
คลิปหนึ่งเด้อ
บ่มีหม่องไปเด้ มันมื้อจังได๋จังได๋ มื้อหนึ่ง
อาจจะไปยังมองเลย
มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งก็ต้องได้จักสี่คลิป
คนเขาว่าเบิ่งหลายเลย
ข้อยใส่เลยแหละ สี่คลิปเลย มื้อเช้า มื้อวานนี่
ป้าโธ่
ฮู้จักบ่บัดนี้ แล้วสี่คลิปนั่นแล้วจักทุ่ม
มีเท่านั้นแหละพ่อ ครับ
ตี
มันก็บ่มี
นี่โอ้จักป๋องเนี่ย
เออ เอา โอ้ย พ่อใหญ่แหลมดาดหัวเด้อมื้อนี้ เอาดาดกะดาด
มันที่กี่ครั้ง
มื้อนี้เฮาได้อันเมนูอิหยังมื้อนี้
ต้มไก่บ้าน
ฮะ
ต้มไก่บ้าน
โอ้ย ต้มไก่บ้าน
ตำมะละกอ
เอ๊ะ มะละกอนี่มันย่อมาจากหยังวะ
มะฮุง
ฮะ นี่จะขวดก็เอามาขวดนึง
มะฮุง มะละกอแหม
มะละกอ
อันมะละนี่ฮู้อยู่ อันว่ากอนั่นน่ะ
ต้องกินบ่มะละเบียร์
ว้าย มะละเบียร์บ่ค่อยถืกกัน
เออ บ่ถืกกัน หน้าแดงๆ มาหน้าแดงต้องห่วงเขา เห็นบ่ ระวังสิล่ะ ระวังมะละกอว่าซั่น คันว่ามะละนี่ฮู้อยู่หมากมะละ แต่ว่ากอมันไม่หยัง
ไก่นี่
มะละไก่ เออ แม่น
กอคือกอไก่
เออ
ไก่
เออ เออ มะละไก่ นั่น เป็นจังซั่นพี่น้อง เดี๋ยวนี้อยู่ทางครัวลุงหยังก่อน
ลุงหยัง
ครัวบ้านทุ่ง
ลุงแชมป์
เออ อยู่ครัวบ้านทุ่ง เส้นทางรอบเมือง เส้นทางกาฬสินธุ์ คือข้ามสะพานเชียงยืนบ่ เอา บ่แม่นออกนี่เชียงยืนบ่
ครับ ออกเชียงยืน
เออ เนี่ย
ไปออกมาทางไหน
อยู่ คันเฮาไปทางนี้
โอ้ บ้านไป
คันเฮาไปทางนี้ คันเฮาไปทางนี้นี่
ข้ามสะพานไป
ยินบ่
เชียงยืนแล้ว
พอ คันเฮาไปทางนี้นี่ เข้าขอนแก่น
ขอนแก่นเลี้ยวซ้าย
เออ
เลี้ยวขวาออกเชียงยืน
คันพี่น้อง
วนลงดิ
เออ นั่นล่ะพี่น้อง เส้นรอบทางนี้ล่ะ
วนลง วนลงเชียงยืน
ครับ รถ อันสังเกตได้ง่ายๆ เนาะ ร้านเนาะ สิมีรูปอัน
โอ้ รถ
รูปหยังเกาะ
รถตู้
รูปอันสไปเดอร์แมน
รถตู้
ซุปเปอร์แมน ซุปเปอร์แมน
เออ
ข้าวผัดทะเลให้หนูจานหนึ่ง
เขา โอ้ เขาพะนะ รูปอัน รูปสไปเดอร์แมนบ่คือรูปซูเปอร์แมน
ซุปเปอร์แมน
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 รถตู้เก่า
อันยายแมงมุมนั่นบ่
รถตู้เก่า
สไตล์สไปเดอร์แมน บ่แม่นซูเปอร์แมนเด้ เออ รถตู้ แล้วก็เพิ่นสินั่งเบิ่งง่ายๆ พี่น้อง เบิ่งง่ายๆ ข้างทาง อยู่ข้างทาง
โอ้ บรรยากาศดี บรรยากาศดี
บรรยากาศดี นั่งกินข้าวเหลียวเบิ่งท่งไฮ่ท่งนาพร้อม โอ้ย จะแม่นอ่อนซ้อน
มีกอไผ่
เออ
กอไผ่ล้อมรอบ
เออ
พ่อเสื้อใส่น้ำแข็ง
เอาเลยพ่อ ผมบ่ถนัดปานใด ผมบ่ให้
ไปว่าจะบ่ จะบ่
เอาแล้วมันเหยียบมันฉีก
กำลังพากันกินข้าวพี่น้อง กำลังสิพากันกินข้าวกินปลา ช่วงกำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่ ก็ต้องนั่งรอ
เอาขอน้ำ
ถวายปู่ก่อน
นั่นแหละพี่น้อง
ได้แล้ว ได้แล้ว
ภาพสวยๆ งามๆ ทางครัว ครัวลั่นทุ่ง <laughs> อีหยังบ่ ข้อยก็อ่านแล้วข้อยก็ลืม เออ ลุง เออ พากันนั่งกินข้าวกินปลากัน ช่วงนี้กำลังรออยู่พี่น้อง รอ
รอ รอ
เพิ่นเฮ็ดกับข้าวอยู่ ก็เลยนั่งรอ บรรยากาศ พ่อแหลม พ่อแหลม ปากเจ้าเป็นเอก เลขเจ้าเป็นโท
เออ เอาใหม่
เอาไปเฮ็ดเทียดบั้งไฟ
เออ เออ
นี่ไม้นี่ พอดีเลย
สิได้ไป
เอากะหา เอาปากเจ้าเป็นเอก เลขเจ้าเป็นโทเนาะ ขอจักลำแน่
พอดีเลยครับ
เออ หาเบิ่งไม้แห้งก็ได้ คันมีไม้แห้งขอเพิ่นแล้วก็ตัดเอาเป็นท่อน เพราะให้มันลงรถ เอาไปเฮ็ดเขียดบั้งไฟ นั่นพี่น้อง มาเห็นกอไผ่แล้ว มาเห็นกอไผ่แล้วก็ เฮ้ย เฮ็ดจังไดล่ะ เขียดบั้งไฟ
บุ้ย เพิ่นสิให้ดอก ตามลำ
เสียงอันหนุ่มบอสโจกับอันแม่ยายจื้นกำลังสัมภาษณ์กัน เป็นยูทูบลงช่อง แม่ยายแหลม จังใดจังว่าสิไปเอาหน่อไม้ ให้ถามแหน่ เจ้าคิดได้จังใด ฮะ เจ้าไปมีวิชาอิหยังไปเป่าหูเพิ่น เพิ่นสิพาไปเอาหน่อไม้บาดนี่
ว้าย เฮาเนรมิตได้เบิดซุแนว
แม่นบ่ อัน
เว้นแต่บ่อยากได้
บ่ ไปเอาหน่อไม้ ไปเอาหน่อไม้ว่าซั่นอีพ่อ อัน บัดหาเพิ่นหวง บัดหาเพิ่นแพงอะเด้
ว่าไปเห็นเพิ่นฝานอยู่หั่น ก็เลยไปท้วง
เออ
คันผู้ใหญ่ท้วงนี่มันคือมันอยาก
อันนี้ไม่ท้วงเด้
ท้วงหยังก็ซ่าง เด็กน้อยท้วง
ขอบ่ ขอให้มันได้ติ
เสียว เสียวนอนนี่ปะ
ใส่
เอานอนหยัง
ปลา
โอ้ย นอนนี่ บ่ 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 นอนนี่บ่ปานใด
เลยบ่ปานใดนี่
บ่ บ่ บ่เอา นอนนี่ เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มได้อยู่
พ่อ
มาพี่น้อง แม่ใหญ่แหลม
มาพี่น้อง มา
ไปเป่าจังได๋บุ เพิ่นจังว่าสิพาไปเอาหน่อไม้ว่าซั่น โอ้ย นานเจ้าเว้ย ก็มีตัวเนี่ย
อีหยังมาบ้านนี่
มา มาเอาหน่อไม้
ไปจังได๋
เอา ระวังเด้อ ระวังเด้อ ขาเราบ่ค่อยดีเด้อ
ครับ
ผู้พาไปอย่าล้มเด้อ
ขาบ่เป็นแขนนี่วะ
เอาพ่อมา จับผมมานี่ หน่อไม้อยู่นี่พ่อ
ไป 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 เบิ่งดู
มากินข้าวสิได้ฮอดหน่อไม้
เอ้า ก็ยังว่า
อ่ะ เฮ็ดเอาเด้อ สองหน่อนี่ ให้ นี่ ก็นี่ จะให้เฮ็ดเอา
แม่นพ่อแม่น เฮาสิได้ไปแกงบาดเนี่ย โอ้ย อย่าไปทวนเลิกปานนั้น มันแก่น
ว่า ต้องต่อเอา
กันไว้ กันไว้ กันไว้ที่เฮาสิได้เมือเนาะ ดีบ่ดีมื้ออื่นมื้อใดก็สิฮอด
พู้นน่ะพี่น้องเอ้ย โอ้โห อย่านางมีอยู่นี่บ่วะ
ว้าย
พ่อ พ่อ พ่อแหลม
ฮะ
บัดหาอันเฮาเอาหน่อไม้ไปแล้วบัดนี้ พอจะเฮาอันจ่ายเงินค่ากับข้าวแล้วเพิ่นว่าค่าหน่อไม้สองหน่อได้สิว่าได้บัดนี้
เจ้ากัน
เจ้ากัน โอ้
เอาคือเอาท่านสิ
เอาจังซั่นตัว มันแก่นมันแหน่น เฮาสิฟันมาเด้
แห้งเฮาหน่อย
แห้งเฮาหน่อย มันคันงานกะสิปลายหักโป๊ะเลยนะ เงามันสิบ่ได้นะ
โอ้ย คือเอาต่ำนี่
ไว้ มันอ่อนไปเบิดพ่อ
ติ
เออ อ่อนไปเบิด ได้แกงหน่อไม้ละเฮา เมนูมื้ออื่น อีก โอ้ย
อีกฟอกหนึ่ง เออ เอา เออ เอา คุณแม่เอามีดไก่คุณแม่ห่วย
มีใครแหลมไม่เป็นคนแรกใครกินหน่อไม้
นั่น
ผู้อื่นบ่ให้นะครับ
ปาด
คนทวง
พ่อ พ่อ เป็นคนแรกที่ได้หน่อไม้
มาออกตลอดกาลดี เออ นั่น นั่น ถืกแล้ว ถืกแล้ว นั่น นั่น นั่น
ปาดโธ่ ปาดโธ่
ครัวบ้านทุ่ง
ครัวบ้านทุ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยว
ให้ไผนอกจากว่าแล้ว
ปาด นี่ล่ะ เพราะอันเจ้าของฮ้านเพิ่นก็ใจดี ใจดีพี่น้อง
จะมาคุยใส่อีจืนนี่นะ
ข่อยเลย ข่อยวางซี่ พอ ปากเจ้าเป็นเอก เลขเจ้าเป็นโท ไป เจ้าลองไปขออัน
เอ้ย จะข่อยมาคนแรกข่อยไม่ได้กินเลย
เขียดบั้งไฟ เขียดบั้งไฟอัน เฮาบ่ทันมีเด้ว่าซั่น เฮาขออันไม้เพิ่นไปเฮ็ดเขียดบั้งไฟนี่เป็นหยังว่าซั่น ไป บอกให้ไปขออันเขียดแหม
ใส่สองหน่อ
พุ้นน่ะ
เออ
โอ้ ครับผม ครับผม
มอบหน่อไม้ให้ไปแล้ว
มอบหน่อไม้ให้พี่น้อง
รักใดนี่ รักเจ็ดไปนี่
ฮะ 68 แล้วครับ
โอ้ เป็นน้องอยู่
น้อง
ครับ ครับ โอ้โห
โอเค
ครับผม ขอบคุณหลายๆ พ่อ ขอบคุณหลาย
คนแรกเลย
คนแรก
ครับ ขอบคุณ
ครับ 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 เอาไปขึ้นรถเลยพ่อ ขึ้นรถไว้
ตั้งแต่ปลูกมา เปิดร้านมา บ่เคยให้ผู้ใด
พูดน่ะ
ให้พ่อคนแรก
ถ่ายนำเนี่ยนะ
ครับ
ขอบคุณนี่ เจ้าของหน่อไม้ ลูกชาย
กินตลอดปีเลย
ลูกชายเพิ่น
ปุ้ย พี่น้อง
กินตลอดปีเลย
สายรอบบึงเนียมครับ
บ่แม่นธรรมดาเด้นี่ ครัวบ้านทุ่งเนาะ
ครัวบ้านทุ่ง
โอ้ ครับผม ครับผม พี่น้องผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะเด้อพี่น้อง แต่ว่าคือสิบ่ได้หน่อไม้ คือมันใหญ่แหลมดอก <laughs> เพราะว่า เอ้ย จักสิว่าจังได๋เนาะพี่น้องเนาะ
คนแรกอะ
เออ
เย็นนะ
แต่ว่ามาแวะได้พี่น้องนะ มีสไปเดอร์แมนนั่งอยู่เทิงรถตู้เด้อพี่น้อง อยู่ข้างทาง อยู่เส้นทางจาก
บ้านผือวันนี้ละ
เส้นทางจาก
บ้านหนองแสง
บ้านหนองแสงมาสิเข้าไป
บ้านดอนดู
บ้านดอนดู
ครับ
ครับ อยู่ซ้ายมือเด้อพี่น้อง คันเฮาจากดอนดูมาสิเข้าไปทางพุทธมณฑลเนาะ นั่นแหละฮะ โอ้ จากพุทธมณฑลมาสิไปอัน
อันนี้ทางนี้เป็นบ้านผือ บ้านดอนบม
โอ้ ครับผม ครับ นั่นแหละ เดี๋ยวเบิ่งทางขวาบัดเนี่ย สิเห็นครัวบ้านทุ่ง เอาจอดพี่น้องจอด ให้มากินข้าว มา เขาเอิ้นว่ากองทัพเดินด้วยท้อง เหตุการณ์เหตุงานสิไปไสมาไส เฮาก็ต้องกินข้าวซะก่อนจั่งไป
พูดเด้
ครับ
พูดเด้ ข้างหลังเด้
ลงทางไหนบัดนี้
ไปบัดนี้ สิไปเอาเขียดบั้งไฟได้บัด
สิไปเฮ็ดบั้งไฟน้อยก็มีเจือน
มา พี่น้องมา ไปพี่น้อง เห็นหน่อไม้อยากได้หน่อไม้ เห็นไม้ไผ่อยากได้เขียดบั้งไฟ
ผักขาว่าผักขาจะได้หน่อไม้
นั่น มีหอยผักขาพอ บักเขือก็มีพอ เออ ซุมมันแห้งนี่ก็ได้นี่ พอดีบ่ฮู้มันน่ะ ฮูใหญ่ ฮูใหญ่
ยังไม่ฮู้อันนัดเขียด
ครับ เขียดไต้บั้งไฟอันนั้นแหม บั้งไฟนั่นแหม อันบั้งไฟหลอด บั้งไฟซองกาแฟนั่นแหม
ครับ
อัดมือใส่แล้วก็เอาตะปูซี่อัดไว้ มันใหญ่พอ ใหญ่ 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 ใหญ่
ใหญ่ มันใหญ่ตัว
ครับ ใหญ่ มันใหญ่
กว่าปากถุงกาแฟ
ครับ เดี๋ยวเบิ่งลำ เบิ่งลำหน่อย
พ่อตัดเพื่อเอาปลายก็ได้นะ ฮะ ตัดลงเพื่อเอาปลายก็ได้นะ
เออ แม่นอยู่
ครับ ครับ
เพื่อเอาปลายก็ได้ จะได้ลำไหน บอกว่า ตัดออกมาแล้วเอาปลายมัน
มึงดูพี่น้อง
เออ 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 ความว่าปลายมันสิโกนบ่
พอดี พอดีครับ พอดี
เขาคือบ่ขึ้น คันสิเอาอันสูงจังซี่ เขาคือบ่ขึ้นไปตัดทางเทิง
บ่ มันสิหัวสัก เออ เอาไปเฮ็ดเขียดมันซื่อๆ มีฮูบ่ล่ะพ่อ พ่อมีฮูบ่ล่ะ
ปลายมันมีดอกจืด สีพอดีนะ
เออ นั่น ตะปูซี่นะพ่อ โอ้ย จะแม่นงามหลายบาทนี่ ได้หลายเขียดเติบอยู่ นี่จังบ้องหนึ่งจังสิกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ ได้หลายอยู่ ได้หลายอยู่
เอาเท่านี้บ่จืด
นี่เด้
ก็ได้ว่า
เอาฮอดปะ
เอามาหลายๆ ลำหนึ่งพ่อ เอามาหลายลำหนึ่ง เอาให้เราไปหลายๆ ลำหนึ่ง
เอาจักลำ
เอาจักสองลำก็ได้เนาะ
ไว้แล้วไม่เห็นนะ
โอ้ย เอาละ
เอาจักสองลำก็พอ เอาอีกจักลำ เอาอีกจักลำ
อันนี้งามมาก พ่องามบ่เนี่ย
โอ้ มันใหญ่ครับ มันใหญ่ครับ
บ่ พุ่นไหม พุ่นไหม
โอ้ ตัวกลางนั่นน่ะ
สังกะสีเห็นไหม มันสิพอดีเลยผมว่า
บ่
เออ งามดิ
โอ้ โอ้ย ครัวบ้านทุ่งพี่น้อง อาหารการกินพวกเนี้ย เออ เทิงตะไคร้ เทิงผักขา พูดน่ะ บรรยากาศดี บรรยากาศดี ครับ
เออ
เอาจากสามสี่ลำหมดละ
บ่ เอาเท่านี้ละ
บ้องหนึ่งมันได้หลายอันเขียดอยู่ครับ ที่ไปเลื่อยไว้ เลื่อยไว้ แล้วก็อันไปเฮ็ดให้มันแห้ง
เออ
พ่อสับรางเลยพ่อ สับรางเลยพ่อ บ่ เอาเลย สองสามลำเลย
ครับผม ตัวนั้นก็ได้อีพ่อ
เออ เออ
ปัดโธ่ ปัดโธ่ พี่น้อง
สิชวนบอสแล้วมาว่ะนี่
เออ สิชวนบอสมาเฮ็ดคลิปพร้อมบาดนี้
มาจังเทื่อเด้
เออ มาเฮ็ดคลิปแล้วบาดนี้โฆษณาร้านพร้อม โอ้ย บ่ต้องห่วง เป็นร้านผู้ใดผู้ติดตามช่องเพิ่นน่ะ
คันจะมาโทรมาก่อน แจ้งมาใหม่ไว้ท่า
ครับ
เออ ว่าสิเอาเบอร์โทรอยู่เด้อ
ครับ
บอสเพิ่นอยากพามากินข้าว
พ่อ เอานี่นะพ่อ เอาไปอีก
ตัวนี้บ่มี
ปลายมันมีฮูบ่ ปลายมันน่ะ
เอาเลย
ฮะ ปลายมีฮูบ่ ตัดเบิ่งปลายมันดูพ่อ
ไม่ตันไปขึ้น
ครับ ตัดเบิ่งสั่นปลายมันดู
ได้สิได้
ตัดเบิ่งปลายดูมีฮูบ่ อันเฮ็ดเขียดบั้งไฟครับ
พ่อละ พ่อละ
เขียดบั้งไฟน้อย
ได้แน่นอน
ครับ ครับ เบิ่งปลายมันนำ เบิ่งปลายมันนำ ครับ ครับ กับข้าวก็แล้วแล้วเด้พ่อบาดนี้
ไปพ่อไป
ไปกินข้าวกินปลากัน
หันแล้ว หันแล้ว ตันหันแล้วพ่อ ครับ
เออ ครับ มาได้เขียดบั้งไฟแล้ว เดี๋ยวถ้าเบิ่งคลิปต่อไปสิมีการแข่งขันบั้งไฟ
กินไปนะ
ครับผม
ปล่อยไฟให้ว่างไปไหมเนาะ
พอดี
ครับ อ่ะ ไป บาดนี้
ลองเงินนะพ่อ พ่อจับ พ่อจับ
ลำบากปานใดเราก็ไปเด้ เพราะว่าเรามัก เลิกปานใด ยากปานใดเราก็ไป เพราะว่าเรามัก เอาบัดนี้อยากให้ฝากทางร้านนำสิ สิเป็นไอ้พ่อหรือว่า
ให้พ่อ
ไอ้เราสิเว้าเอง
ให้พ่อ
เอา พ่อ พ่อ
แต่ว่าใช้มีดสิตัดเบิ่ง
มีดบ่
ปลายตัวนี้
พ่อมาฝากกันร้านเนี่ย ฝากทางช่องยายจื้นนี่ล่ะ อ่ะ ยืนอยู่นี่ก็ได้ มา มา เอาตัวนี้ก็ได้พ่อ เอา ฟังอีพ่อเราสิฝากร้าน ร้านชื่อว่าจังใด อยู่เส้นทางใด พี่น้องเพิ่นไกลไปไกลมาให้แวะหม่องใด ฝากทางช่องยายจื้นเนี่ย เอาอีพ่อฝากเลยพ่อเด้อ
สวัสดีพี่น้องเอ้ย ร้านครัวบ้านทุ่ง
ครับ
เสี่ยทศ
ครับ
สายรอบขอนแก่นเชียงยืนครับ
ครับ
อุดรก็ได้สายรอบครับ
ครับ
อยาก
ผ่านไปผ่านมา ครัวหยังก็พอ
ครัวบ้านทุ่ง
ครัวบ้านทุ่งเด้อพี่น้อง ครับ เอา ขอบบุญขอบคุณพี่น้องครับ ผู้เพิ่นเข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL
ครับ
ฝากไว้นำครัวบ้านทุ่ง เส้นทางไสก็พอนี่
สายรอบขอนแก่น
สายรอบขอนแก่นเชียงยืนเนาะ พี่น้องผ่านไปผ่านมา
อุดรก็ได้
ครับ ก็คือสิเห็นอยู่
ครับ
ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวยายจื้นกับข้าวเรียบร้อยแล้ว สิได้ไปกินข้าวกินปลา จั่งพบพ้อกันคลิปต่อไป สิเป็นคลิปหยังนั้น
ขอบคุณยายจื้นเด้อ ขอบคุณยายจื้น
จ้า สิเป็นคลิปหยังนั้นพี่น้องถ้าคอยติดตามชม เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดติดตามแล้วก็พร้อมกับสับกระดิ่งพร้อม อย่าข้ามโฆษณา นี่พี่น้องอาหารการกินมาฮอดเรียบร้อยแล้ว สิได้กินข้าวกินปลา เอามาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกัน คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ พบกันคลิปต่อไป สิเป็นคลิปหยังนั้นพี่น้องก็คอยติดตามชม คลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า
ตึ้งตึ้งตึ้ง มาเอาเรื่อง